สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ เอ้า แม่นผู้ใดเนี่ย อ๋อ โธ่ แฮ่นปานหนูเนาะนายเนาะ
โอ้
เฮ็ดหยังครับนี่
ติดหัวฉีดครับ
ติดหัวฉีด
ครับ
เป็นผู้อันเนาะเจ้าเนาะ เขาให้เฮ็ดเป็นผู้อันเนาะเจ้าเนาะ
ก็พอเฮ็ดได้ครับ บ่แม่นบ่เก่ง
แม่นบ่
ครับ พอถูๆ ไถๆ ไปนี่แหละ
หาประสบการณ์บ่ หรือว่าอันนั้น
ไปเรื่อยๆ ครับ
ไปเรื่อยๆ ครับ สมมุติว่าเก่งแล้วนี่ดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนี่ไปอยู่บ่นี่
บ่ ก็ธรรมดามัน
ธรรมดาตามกาลเวลาแม่นบ่
ครับ มันเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ เฮ็ดหยัง ต้องเฮ็ดหลายคน เก่งปานใดเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ ครับ
นี่ก็ติดก๊อกติดนะครับ นี่ ติดโถติดอุปกรณ์นะครับ ฝักบัว ยังแต่บ่ได้แขวนเนาะ
ครับ
แขวนแล้วก็นั่นนะ ฝักบัวติดเรียบร้อย เหลือแต่แขวน มาเบิ่งกันติด
ลองเบิ่งก่อน
สายหัวฉีด หมุนไปขวาเนาะนายเนาะ
ครับ ต้องลองนะ
ต้องลองซะก่อนแม่นบ่
ครับ
อันนี้ก็ลองเกลียวมันบ่
ครับ
พันไปขวาอีก โอ้ เชี่ยวชาญ
เอาไปเปิดลูกหลานโคไปเฮ็ดมันได้ปลายเอ้ย
ไม่ มันสิยากหยังเนาะ เรื่องคอมมิวนิสต์บ่ยากได้
มาเพิ่นแล้ว
ใส่หยังเมื่อกี้นี่ เอาขี้ดินยัดใส่บอกเมื่อกี้นี่ อ๋อลูกยางครับ ตะแกรง
ครับ กัน สิ่ง สกปรก
สกปรก เข้าไปในท่อเนาะ
ครับ เพราะกลัวหัวฉีดเสียเร็ว
นี่ครับ ต้องชำนาญหลีได้ครับจึงรู้จักปัญหามัน ส่วนมาก ช่างส่วนมากสิมองข้ามแม่นบ่
ครับ บ่ใส่
บ่ใส่ ถ้าน้ำแห้งนี่มันก็สิซีดแห้งโพดแม่นบ่
ครับ
กระจุยกระจาย
<laughs> บ่อยากบรรยาย
<laughs> เว้าบ่
เดี๋ยวมันจะมุ่นไปปุ้ย
มุนอุ้ย
ต้องลดความแรงของมันแด่ ครับ เบิ่งใดเพิ่นก็แห้งแห้ง
แห้งอยู่บ่
ครับ มุ่นแน่นอน
ตูดนะ
น้ำทั้ง ดินนั่นได้
เต็มเมื่อคืน
คันบ่อนลองจะดี น้ำแห้ง
นี่ก็เริ่มยาแนวถอยหลังแล้วครับ นับถอยหลังแล้วเพิ่นเว้า
โอ้ย ข้างไหนลงทางเป็นไหน อันที่นั่งจับโคแล้วมันยังไม่ว่างถูแล้วถูอีกอยู่ จับโคนมันเป็นฟาดทิ่มได้จูมหน้าดงเฮาแท้เนาะ
อันนี้ก็ คือได้ในไหนคือเอาอันว่าวอันนี้มาใส่ในบ่องอันคนทางคนย่างไปอันนี้
ดักเขาโตมาไว้ให้พี่อะ เลยจำมาให้คราวนี้เลย
เฮ็ดในใดคือ
เอานี่ทมไว้เพื่อเขาแปลงใหม่นะปิดไว้แค่นี้
อ๋อ
ยังเขาได้โคมนะ
ผมก็งงคือกันนะผมก็ได้บ่เคยเห็น เอาว่าวมาขวางทางมาปะไว้ในบ่องคนย่างนี่
พิลึก
เตะหัวดวนไปนี่สิเบิ่งเอาละเตะเทื่อที่สองว่าวขาดอีก
พิลึกพิลึก
แม่นบ่ Thank you.
ป่ามันมาทิ้งไว้นี่ ใครต่อน้ำมาก็จับ
โฮมโปรแม่นบ่มาจากโฮมโปร
วางระบบให้เด้อ
ว่านี่ผลมื้อเช้านี่ผลตรวจบ่วานนี่เป็นจังได
บ่เป็นอะไร
ผ่านบ่เจ้า
มันก็ แต่ให้หมอวิจัยหมอบ่ได้
หึ
หมอบ่ได้มันอยู่ ที่การพิจารณาของหมอ ตรวจไปวัดไปให้เขาอย่างเดียว
อ๋อ
แบ่งเบาภาระหมออสม
แล้วหมอก็วิจัยออกมาแล้วบัดนี้
วิจัยว่า
เดี๋ยวว่าผู้นั้นสมควรจะตรวจรอบสองบ่
แม่นายแอมนี่สมควรตรวจรอบ 3 หมดเลยแม่นบ่
โอ้ ผมถามเด้ ผมซื้อบักอัน
โอ้ พันกว่า
1,400 1,500 พู้น
คลอโรฟิลล์นั่น
เออ
ไม่เว้าแล้ว
คันบ่มี
ข้อยบ่อยากเว้า
ได้ได้เนาะ
ข้อยบ่อยากเว้า
เงินมีเงินพอแล้วหมดบ่ตา
พวกเราบ่ดูแลก็จักนั่นน่ะ พวกเราดูแลดีอยู่
ผัวเราดูแลเราดีอยู่ได้ นายแอมมันน่ะนะ
จบเนาะ จักเป็นผัวเรา จบแล้ว ยาซื้อให้เมียกิน
ตอนแรกแนวไหนก็คือเก่าหั่นละ มีแต่สมัยยังสาวน่ะ มักคนไหนมักยังเก่าๆ น่ะ
เราได้ผัวจบเนาะ เจเอ็ม
เข้ามาเบิ่งในหน้าตัวมันแล้วนี่ อันนี้จาแนวข้างนอกเนาะ ขัดแล้วบ่นี่บ่ หรือยังสิอีกรอบนึง
ครับ มันต้องเอาบันนั้นมาถูแล้วเช็ดผ้ามันบ่บา ผ้าเช็ด
แล้วมื้ออื่นก็เอามาแต่เฮือนเอา
ผ้าเช็ดมันมีเด้อผ้าเช็ด
เอามาแต่เฮือนเอาเนาะ
เออ ได้อยู่ดอกเฮือนเถอะ
ฝักหัวฉีด นี่วางโทรศัพท์ก็ได้ครับนี่ โอ้ย สุดยอด นี่คือฝักบัวนะครับ
เที่ยวเล่นโทรศัพท์ใน
พื้นกระเบื้องก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้น่าจะเรียบร้อยทั้งสองห้องกระเบื้องเนาะ ครับ กับด้านหน้ามันบ่
แล้วกระเบื้องเขา
ตัวข้างเด้
จักนำเพิ่นนะ เพิ่นจะเป็นหัวหน้าเพิ่นแล้ว หัวหน้าเพิ่นเป็นคนปูอะ มันต้องมีผ้าแห้งเช็ดตามมันเหลื่อม เอาผ้าให้มันเช็ดมันก็
ทางพี้เนาะนี่ ทางพี้เนาะนี่
ครับ มันต้องเอาผ้าแห้งครับ
อ๋อ
ถ้าเอาผ้าเปียกมันคือเก่า
เช็ดสามสี่เทื่อ สามสี่รอบแล้วเนาะ ครับ เอา ว่ากันไป
เทื่อเดียว ลูกตาเสียสละบ่
เสื้อบ่ ครับ ตัวนี้เหมาะอยู่บ่ตัวนี้เนาะ ว่า 30 ปีเลยเสื้อตัวนี้
พอเลยนะ หา ฮะ หลายๆ ล้าน
สมัยเป็นบ่าวบ่ได้เสื้อตัวนี้นะ
สมัยใจมันคุยเจมบ่
หึ บ่ได้คุย เห็นเอาโลด
สมัยนั้นเจมหุ่นดีเนาะ สมัยนี้บ่ สมัยนี้หุ่นดีก็
น้ำพร้อม ไฟบ่พร้อม
กระโบกมาหาควาย
นะครับ บรรยากาศทั่วๆ ไปของช่างตอนบ่ายนะครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ
เหรอ